สวัสดีครับทุกท่าน ขอขอบคุณที่ให้โอกาสผมและคณะได้มาแบ่งปัน และถ่ายทอดประสบการณ์ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ผมขออนุญาตใช้เวลาคุยกับทุกท่านสักเล็กน้อย เพื่อจะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น ก่อนที่จะเกษียณผมเองทำงานที่กศน.กระทรวงศึกษาธิการ เป็นนักวิชาการศึกษา แต่ทำงานด้านสื่อ เริ่มตั้งแต่เป็นหน่วยโสตทัศนูปกรณ์ ที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนภาคเหนือจังหวัดลำปาง หรือปัจจุบันคือสถาบันกศน.ภาคเหนือ ทำงานสารพัดตั้งแต่ฉายหนังกลางแปลง จัดรายการวิทยุ จัดรายการโทรทัศน์ ผลิตแผ่นสไลด์ ล้างอัดขยายฟิล์มในห้องมืด และในปี 2528 ได้ทำสารคดีเกี่ยวกับชีวิตครูที่อยู่บนดอย หรือเรียกว่าครูสสช.ชื่อเต็มว่าศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน เพื่อชุมชนในเขตภูเขา ส่งไปประกวดได้รับรางวัลจากยูเนสโก คือเรื่องอาสม จึงเป็นสาเหตุของการได้ย้ายมาอยู่ที่ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาในกรุงเทพ ทั้งๆที่ในชีวิตไม่เคยคิดเลยว่าจะมาอยู่กรุงเทพ แต่มาอยู่กรุงเทพก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าทำงานด้านโทรทัศน์อย่างเดียวเท่านั้น จากเคยใช้กล้องตัวละแสนก็มาใช้กล้องตัวละเป็นล้าน ห้องตัดต่อที่เคยใช้ระบบเก่าๆ ต้องตัดกันอย่างลำบาก เทคนิคอะไรก็แทบจะไม่มี แต่ที่ศูนย์เทคโนมีอุปกรณ์ทันสมัยกว่า แต่ถึงอย่างไรก็ต้องขอบคุณเครื่องมือเก่า ที่ทำให้ได้รับรางวัลจากยูเนสโก ขอบข่ายของงานศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ให้บริการด้านสื่อได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั้งประเทศ จึงมีโอกาสได้เดินทางไปทุกภาคและทุกจังหวัดทั่วประเทศ และยังมีโอกาสได้ไปอบรมศึกษาดูงานในต่างประเทศอีกหลายครั้ง ก็ต้องขอขอบคุณผู้บริหารในสมัยนั้น จำได้ว่าสมัยเป็นเด็กผมจินตนาการอยากจะขึ้นเครื่องบิน และชอบดูแผนที่ทั้งแผนที่ประเทศไทยและแผนที่โลก ก็สมหวังอย่างที่คิด เหมือนที่ไอน์สไตน์กล่าวว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ นอกจากผลิตรายการโทรทัศน์แล้วก็เป็นคณะกรรมการจัดตั้งสถานีโทรทัศน์เพื่อการศึกษาหรือ ETV อีกด้วย ต่อมาก็ได้เป็นหัวหน้าโครงการจัดตั้งศูนย์ผลิตรายการโทรทัศน์และวิดีโอเทปเพื่อการศึกษา ที่รังสิตคลอง 6 อำเภอธัญบุรี ปทุมธานี มีห้องผลิตรายการที่เรียกว่าสตูดิโอหลายห้อง ห้องตัดต่อรายการ ห้องฝึกซ้อม ห้องประชุม และห้องอื่นๆ รวมงบประมาณ 400 ล้านบาท เนื่องจากอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ทางมหาวิทยาลัยจึงได้เชิญไปเป็นอาจารย์สอนพิเศษ ที่ภาควิชาวิทยุโทรทัศน์คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนอีกด้วย และยังมีอีกหลายหน่วยงานที่เชิญไปเป็นวิทยากร อบรมเรื่องการผลิตรายการโทรทัศน์ ให้กับบุคลากรในหน่วยงาน ก่อนเกษียณ 3 ปีคือ 2551 ถึง 553 ได้ไปประเทศลาวตามโครงการพัฒนาสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายในประเทศลาว และแปลตำราของผมเป็นภาษาลาวเพื่ออบรมทำสื่อโทรทัศน์อีกด้วย หลังเกษียณ ผมก็กลับไปอยู่กับธรรมชาติทำเกษตรแบบพอเพียงตามที่ฝันไว้ บางครั้งก็ได้ไปช่วยสอนให้กับเด็กๆนักเรียน ทำคลิปสั้นๆ จัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่งเข้าประกวดที่กระทรวงวัฒนธรรมก็ได้รับรางวัล และสำนักงานกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุบลราชธานี ก็เชิญไปอบรมให้กับคณะครูกศน.ในเขตภาคอีสานทุกปี การที่ตัดสินใจ ไปอยู่ต่างจังหวัดนั้น ก็เพื่อจะมาอยู่กับแม่ แต่เมื่อแม่ไม่อยู่แล้วลูกๆก็บอกว่าภารกิจของพ่อจบแล้ว กลับมาอยู่กรุงเทพกับลูกๆเถอะ เพราะว่าลูกๆคงจะไม่ไปอยู่ด้วยหรอก ก็ใช้เวลาคิดและตัดสินใจอีก1 ปีจึงกลับ สรุปแล้วเมื่ออายุมากขึ้น ก็เลือกที่อยู่เองไม่ได้จึงต้องมาอยู่กับลูกๆที่กรุงเทพ เมื่อเดือนมีนาคม 2561 นี้เอง มาอยู่กรุงเทพก็เหงาเพราะอยู่เพชรบูรณ์ก็ยังได้ปลูกต้นไม้เดินดูสวนดูสระ พื้นที่4 ไร่ใกล้เมืองใกล้ห้างก็ไม่เหงาเท่าอยู่ที่กรุงเทพ จึงคิดว่าความรู้เดิมที่มีอยู่คือทำรายการโทรทัศน์ แต่ก็มีปัญหาเรื่องเครื่องมือเพราะอุปกรณ์มีราคาแพงเกินกว่าที่ใครจะลงทุน จึงเก็บความคิดนั้นไว้ก่อน แต่แล้ววันหนึ่งลูกผมคือพิมมณีเมฆพยัพทำงานอยู่ที่เครือข่ายองค์กรงดเหล้า ได้ชวนให้ขับรถไปเป็นเพื่อนที่จังหวัดปราจีนบุรี เขาได้เชิญวิทยากรคือครูต่องกุลพัฒน์จันทรไกรลาศ จากโมโจไทยแลนด์ ไปเป็นวิทยากรอบรมเรื่องการทำคลิป ด้วยโทรศัพท์มือถือให้กับผู้ที่ทำงานรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษา ผมจึงมีโอกาสได้เข้าร่วมฟังวิทยากร ที่มาให้ความรู้ด้วย และคิดว่า ความคิดที่เก็บไว้จึงผุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ก็น่าจะทำได้ เพราะเป็นกฎจราจร จะขับรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรก็ไปได้เหมือนกัน หลังจากกลับมาถึงบ้าน จึงให้ลูกชายคือวิทโยเมฆพยัพและกิตยาบุญชูชื่น ช่วยหาอุปกรณ์เสริม ขาตั้งกล้อง ไมโครโฟน ที่จับมือถือช่วยป้องกันการสั่นไหวของโทรศัพท์ และคิดว่าน่าจะลองทำคลิปง่ายๆจากโทรศัพท์มือถือดูบ้าง จึงถ่ายทำวิดีโอ การสาธิตแบบง่ายๆคือการดองหน่อไม้ เพราะไหนๆก็จะดองหน่อไม้อยู่แล้ว จึงถือโอกาสถ่ายทำไปด้วย โดยให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการดองหน่อไม้ ที่อยู่บ้านเดียวกันคือคุณจันมณีเมฆพยัพใช้ความยาวไม่เกิน 3 นาที และได้ส่งคลิปไปลง YouTube Facebook และ LINE ก็มีผู้สนใจพอสมควร เมื่อทำได้แล้วก็คิดว่าน่าจะถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับผู้อื่นได้รับรู้บ้าง เพราะใครๆก็ถ่ายทำคลิปได้ แต่ถ้าถ่ายเป็นด้วยก็จะสนุกกว่าถ่ายได้ และนี่คือที่มาของหลักสูตรการอบรมในครั้งนี้ ปกติผมจะใช้เวลาสอนนักศึกษา 1 ปี แต่คราวนี้ใช้เวลา 2 วัน ต่อจากนี้ไปก็ขอให้ทุกท่านจงสนุกและมีความสุขกับการอบรมนะครับ